สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีตุลซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ วันที่ 17 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ เป็นดวงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมานั้นก็ขอนำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็น ชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุลนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ จะเป็นไปในลักษณะใดในเรื่อง พลังดวงของท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐาน ก็ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดอ่านได้รู้แนวทาง ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีตุล ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรก ที่จะบ่งบอกถึงพลังดวงโดยความเป็นตัวตนของผู้ที่เป็นชาว ราศีตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ไพ่ใบแรก ในจำนวน ที่ทำคลิปมาในช่วงระหว่างวันพลังดวงช่วงนี้นะครับนี่เพิ่งเป็น ราศีน่าจะเป็นราศีตุลและก็มีอีกสักราศีหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะซันใบแรกที่จำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้มีราศี ใดนะครับแต่มีนะครับก็ได้เดอะซันขึ้นมาก็บ่งบอกถึงช่วงของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นรุ่งเรืองเฟื่องฟูในความสำเร็จที่จะมีผลตอบรับผลตอบแทนในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาสร้างความสุขสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นช่วงของการพัฒนาเติบโตรุ่งเรือง เฟื่องฟูเข้ามาให้กับชาวราศี ตุลนะครับก็เรียกว่าในทุก รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับที่มีความสำเร็จ รุ่งเรืองสร้างความ ฟุ้งเรียกว่าสร้างความเติบโตทางการเงินที่พัฒนาเติบโตร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของหลายๆท่านก็มีโอกาสพัฒนาไปทิศทางที่สดใสนะครับแล้วก็ไพ่มาย้ำอีกนะครับในความรุ่งเรืองเฟื่องฟู10เหรียญนะครับก็บ่งบอกถึง เส้นทางผลประโยชน์ทางการเงินทางทรัพย์สินนะครับที่เกิดจากความสำเร็จของท่านที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในช่วงนี้นะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับสร้างความมั่นคงทางการเงินทางทรัพย์สินให้เกิดขึ้นจากความสำเร็จความรุ่งเรือง ของท่านนะครับหรือบางท่านก็อาจจะมาจากในเรื่องของการเงินทรัพย์สินที่มาจากการเสี่ยงดวงอะไรได้ด้วยนะครับก็เป็นช่วงโอกาสของ พลังดวงที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะครับ ไพ่ The Hierophant ไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริมนะครับก็ทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรทางสังคมในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าเศรษฐกิจทางสังคมจะเป็นไปในรูปแบบใดก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้รับจากราศีตุลจะได้รับก็คือสิ่งที่เหมาะสมที่คู่ควรที่มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเองนะครับใครจะตกต่ำใครจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่สังคมจะแย่แบบไหนก็ตามนะครับแต่ว่าท่านนั้นก็จะมีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับที่จะทำให้ท่านเกิดความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยใจผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อกูลเมตตาในทิศทางที่ดีภูมิความรู้ความสามารถของท่านนั้นจะสร้างโอกาสของการดึงดูดเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ความสำเร็จที่สร้างผลรายได้รายรับเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ นั่นเองนะครับและก็ The High Priestess นะครับทั้ง พลังแรงดึงดูดของท่านนะครับที่จะมีพลังดึงดูดในทิศทางที่ดีในช่วงนี้นะครับหนึ่งสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มมาคลี่คลายอะไรที่เป็นสภาวะของความมึนกลุ่มต่างๆนะครับและก็ความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับช่วงนี้ก็มีพลังแห่งความ สดใสในการที่ใช้ความคิดความอ่านความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านบริหารสู่การสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูแต่อาจจะมีนะครับในเรื่องของความสำเร็จนั้นก็ย่อมจะมีในสถานการณ์ของการที่คิดกังวลบ้างเช่นกันนะครับที่อันนี้ อาจจะเกิดจากสภาวะของ ชาวราศีตุลเองนะครับที่อาจจะคิดในใจกังวลในใจอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เข้ามา ทำให้ชาว ราศีตุลนั้นเก็บมาคิดมากังวลนะครับเพราะว่าในสภาวะความเป็นจริงนั้นก้าวดาบขึ้นมานะครับในสภาวะของการคิดอะไรก็ตามนะครับแต่อาจจะเกิดขึ้นจากความรู้สึกลึกๆส่วนลึกของผู้ที่เป็น เจ้าตัวเองนะครับซึ่งบางทีปัญหานั้นไม่ได้เข้ามาไม่ได้เป็น สร้างอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเลยนะครับแต่บางทีนั้น ในสภาวะจิตใจของเจ้าตัวนั้นนะครับอาจจะเก็บมาคิดมากังวลเองเพราะทุกอย่างนั้นเป็นไปในระเบียบแบบแผนตามระบบตามถูกต้องที่ไม่ได้ส่งผลอันตรายนะครับเป็นไปตามระเบียบ ที่ควรจะเป็นนะครับ ไม่ได้ดาบเล่มไรที่จะพุ่งเป้ามาทำให้เกิดอันตรายมาโจมตีอะไรนะครับ แต่ว่า เจ้าตัวนั้นอาจจะเก็บมาคิดนะครับ บางคนก็จะมาจากสภาวะของ ในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้เป็นปัญหาในเกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจได้ด้วยเช่นกันนะครับบางคนที่มีคู่รักคู่ครองนะครับหรือคนคบอยู่ก็ตามนะครับอาจจะมีสภาวะของ เรียกว่าความหึงหวงแหนอะไรเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้เป็นสภาวะเข้ามาเป็นอริเป็นศัตรูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีตุลนะครับถ้ามีสภาวะนี้ก็พยายามควบคุมจิตใจของตัวเองนะครับให้อยู่ใน ระบบที่ดีนะครับให้สมดุลนะครับเพราะว่าบางทีนั้น ท่านอาจจะไปมีอารมณ์เหวี่ยงวีนได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านคิดมากแล้วก็ท่านกังวลอะไรต่างๆแล้วก็ด้วยความเป็น The High Priestess นะครับท่านอาจจะส่งผลในเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับที่อาจจะส่งผลไปถึง คนในครอบครัวก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อาจจะส่งผลกระทบจากอารมณ์ที่แปรปรวนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่า เก้าดาบนั้นท่านคิดในสภาวะในจิตใจของตัวเองที่อาจจะมาจากอะไรก็ตามในความรักความสัมพันธ์ที่เกิดอาการหวั่นไหวเพราะฉะนั้นปรับสมดุลนะครับรักษาสมดุลในทิศทางที่ดี2เหรียญนะครับ ให้รื่นไหลนะครับแล้วก็สิ่งคุณค่าก็จะเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าท่านมี ในเรื่องปัญหาของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องใช้หลักธรรมะนะครับมาดูแลบริหารจิตใจนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเพื่อจะรักษาสมดุลนะครับในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านให้รื่นไหลสภาพคล่องตัวนะครับเพราะว่า The Hierophant นะครับอาจจะอาศัยในเรื่องของหลักธรรมะนะครับสิ่งที่คู่ควรที่เหมาะสมนำมาคิดพิจารณาไตร่ตรองนะครับแล้วก็จะทำให้ ท่านมีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็น The Sun นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับเราไม่ควรเก็บมากังวลนะครับหาสาเหตุนะครับว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้เรากังวลให้เรากลุ้มใจให้เราทุกข์ใจนะครับแล้วก็กระจัดนั้นออกไปกระจัดต้นเหตุนั้นออกไปนะครับแล้วก็จะทำให้เราสดใสแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับ The Lover นะครับ สถานการณ์ของการตัดสินใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ ให้กับชาวราศีตุลนะครับการเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะครับจะมีสถานการณ์ในท่านคิดต้องตัดสินใจแต่ท่านก็จะตัดสินใจมาในทิศทางที่ดีนะครับจากเส้นสัมผัสของท่านจากความรู้ ความสามารถของท่านและก็การคำนึงถึงความถูกต้องความเหมาะสมนะครับท่านก็จะเลือกตัดสินใจออกมาในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ที่ท่านรู้จักปรับสมดุลราชินี ถือดาบนะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะ ปรับยืดหยุ่นให้เกิดสภาวะของการผ่อนคลายแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไพ่ ใต้สำรับนะครับสองถ้วยก็บ่งบอกมาถึงนะครับสภาวะทางความรักความสัมพันธ์ถ้าว่ามี อะไรที่มาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์และเกี่ยวโยงมาทำให้เป็นผล ถึงการงานธุรกิจของท่านนะครับจึงอาจจะต้องไปหันหน้านะครับเจอกับคนรัก ดูแลกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเดินหน้าร่วมกันในความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองสองไม้เท้านะครับที่จะทำให้ นำพาเป็นพลังส่งเสริมให้เดินหน้าเติบโตนะครับด้วยความรักด้วยความใส่ใจด้วยความ อบอ้อมอารีด้วยมิตรไมตรีที่ดีนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการคลี่คลายในสภาวะปัญหาต่างๆนะครับปรับความเข้าใจกันด้วยความรู้สึกที่ดีถ้าว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาแล้วก็มาผลกระทบกระเทือนในเส้นทางการงานอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นก็2เหรียญนะครับให้กันหน้าก้าวหากันปรับสมดุลด้วยความเป็น2ถ้วยนะครับจะทำให้ไม่กระทบกระเทือนในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับหันหน้ามาจับมือคุยกัน แล้วก็ใส่ใจในความรู้สึกดีๆนะครับที่จะคำนึงถึงความเจริญเติบโตรุ่งเรืองด้วยกันในหาการงานในอาชีพในธุรกิจของตัวเองนะครับ แล้วก็จะทำให้ท่านนั้นเจริญเติบโตรุ่งเรืองไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ อะไรที่เป็นศัตรูเป็นอริก็ถูกกำจัดออกไปหาเหตุหาผลนะครับว่าได้เป็นตัวทำให้เป็นปัญหาทำให้เป็น กังวลนะครับแล้วก็ท่านก็จะกำจัดออกไปในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความสดใสเข้ามานะครับเอาพลังแห่งความรักความสัมพันธ์นะครับมาเป็นพลังในการที่จะทำให้ท่านสู่ความสำเร็จได้ในทางที่ดีสองถ้วยนะครับ พลังแห่งความรักความสามัคคี เข้ามาเกื้อกูลนะครับและก็ทั้งอัศวินถือถ้วยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น มีพลังในการที่จะใส่ใจนะครับในการที่จะดูแลนะครับดูแลการงานธุรกิจของท่านตัดสินใจอะไรออกมาก็ในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องที่จะสร้างความเจริญเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็ส่งผลในช่วงนี้นะครับ ความสำเร็จของท่านจะส่งผลทางการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดี7เหรียญนะครับอะไรที่ท่านรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเรื่องของความสำเร็จนะครับที่มีการจัดการบริหารมาก่อนหน้านี้นะครับกำลังจะส่งผลในทิศทางที่ดีแห่งความสำเร็จที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องในความสำเร็จนั้นนะครับก็เป็นโอกาสของการมาเติมเต็มในเส้นทางผลประโยชน์ทางการเงินให้มีความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้รายได้รายรับ ไม่ว่าธุรกิจใดๆนะครับหรือตำแหน่งประจำก็มีโอกาสนะครับมีการเติบโตบางท่านมีโอกาสควบตำแหน่งได้ด้วยนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเข้ามานะครับมีตำแหน่งที่มั่นคงอยู่แล้วก็จะมีตำแหน่งใหม่เข้ามาหรือบางท่านที่มีตำแหน่งรายได้รายรับที่มั่นคงแล้วก็จะมีการตัดสินใจสร้างธุรกิจขึ้นมานะครับบางคนแม้จะมีธุรกิจอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะมีการขยับขยายนะครับช่วงนี้ท่านอาจจะตัดสินใจนะครับในการเตรียมโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่อาจจะเป็นโครงการในต่างถิ่นต่างแดนนะครับเพราะ The Lover นะครับเรื่องของการตัดสินใจและก็สองไม้เท้าในการมองข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงอนาคตในดินแดนไกลนะครับก็ทำให้ท่านนั้น ตัดสินใจขยับขยาย สร้างโอกาสของการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จความรุ่งเรือง ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาเป็นเส้นทางใหม่ๆเงินต่างประเทศนะครับก็จะตกดึงดูดเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับเหมาะสมกับความรู้ความสามารถกับศักยภาพของท่านนะครับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับการเจรจาเป็นนายหน้าอะไรต่างๆพวกเซลแมนอะไรต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ท่าน ลื่นไหลนะครับในการเจรจาปล่อยสินค้าปล่อยอะไรออกไปออกออเดอร์ก็มาในทิศทางที่ดีก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเงินเรื่องลื่นไหลเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับแต่เงินที่ลื่นไหลเข้ามาด้วยความสำเร็จนี้ก็ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะครับก็เข้ามาด้วยที่ต้องต่อสู้ต้องฟันฝ่า พอเหนื่อยพอสมควรนะครับด้วยความเป็น สองเหรียญนะครับก็เรียกว่าต้องเขย่งขาข้างเดียวนะครับในการที่จะรับกับภาระให้เกิดความสำเร็จแต่ว่าเหนื่อยและคุ้มนะครับกับผลตอบแทนผลรายรับรายได้ในทิศทางที่ดีที่มีความเติบโตรุ่งเรืองทางการเงินมากยิ่งขึ้น แล้วนอกเหนือจากความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจแล้วที่ได้รับผลประโยชน์ทางการเงินนะครับก็มีเส้นทางเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงนะครับสำหรับบางท่านนะครับมีโอกาสในการที่จะได้รับ การเงินที่มาแบบฟลุกๆนะครับก็แล้วแต่พื้นฐานดวงของแต่ละคนนะครับแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรมาให้และก็พื้นฐานดวงของแต่ละคนถ้าใครมีพื้นฐานที่มากหน่อยก็จะได้เงินโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆก็มาเต็มๆนะครับด้วยความเป็น The Sun ด้วยความเป็น10เหรียญนะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นฐานดวงที่เรียกว่าฐานอาจจะไม่มากมายก็จะเข้ามาได้เป็นที่ชื่นอกชื่นใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ The Lover นะครับที่เข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้ท่านได้รับนะครับบางท่านก็มีทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าใครมีคู่รัก คู่ครองคู่สัมพันธ์นะครับก็จะเป็นโอกาสได้รับโชคลาภก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุน ในทิศทางที่มาเติมเต็มนะครับแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับสำหรับบางท่านนะครับก็มีโอกาสที่ได้รับเงินทรัพย์สินที่อาจจะมาจากบุคคลก็ได้นะครับที่อาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนหรือท่านเดินทางไปพบไปเจอนะครับแล้วก็ แวะไปเยี่ยมไปเยียนเขาหรือเขาเดินทางมาพบมาเจอมา แวะมาหานะครับก็อาจจะนำสิ่งดีๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือทรัพย์สินอะไรนะครับที่อาจจะมีมูลค่า เข้ามา ด้วยความเมตตาด้วยความรักด้วยความพึงพอใจมาเติมเต็มให้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับบางท่านในช่วงนี้ก็จะมีสภาวะความกังวลบ้างสำหรับบางท่านนะครับในเรื่องของการใช้จ่าย ซึ่งอาจจะมีเป้าหมายนะครับในเรื่องของการที่จะ ใช้เงินกับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆแล้วก็อาจจะมีความกังวลนะครับว่าเงินจะหลั่งไหลเข้ามาทัน กับสถานการณ์หรือไม่นะครับจึงอาจจะทำให้เนี่ยนำมาเป็นเรื่องกังวลได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นกำหนดเป้าหมายก็ตามนะครับก็ไม่ควรไปกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้รู้จักผ่อนคลายในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็นราชินีถือดาบนะครับท่านผ่อนคลายในสภาวะความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับไม่ควรเก็บมากังวลแล้วก็สร้างความสดใสแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็นเดอะซันนะครับรับประกาย รัศมีแห่งแสงตะวันนะครับมาเป็นพลังและก็รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูในทิศทางที่ดีแล้วก็ท่านก็จะมีพลังแรงดึงดูดในทิศทางที่ดีนะครับดึงดูดเงินทองทรัพย์สินดึงดูดผลประโยชน์เข้ามานะครับในทิศทางที่จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยในสถานการณ์ที่ท่านกังวลอยู่นะครับจิตใจแจ่มใสเบิกบานก็จะมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเต็มๆนะครับอย่างไรก็ตามช่วงนี้ท่านก็จะมีเงินเข้ามามากมายเหลือเก็บเหลือใช้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ตั้งความเป็น4เหรียญ10เหรียญนะครับที่ ทำให้ท่านเหลือเก็บเหลือใช้เงินที่หลั่งไหลเข้ามามากมายนะครับด้วยความเป็นเดอะซันที่จะทำให้ท่านรุ่งเรืองเฟื่องฟูในช่วงนี้ต่างการเงินการใช้จ่ายก็มีการรอบคอบระมัดระวังใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้น ดูแลเซฟเงินที่หามาได้นั้นด้วยความเก็บออมรอมริบอย่างมั่นคงและก็เงินก็มีมากมายเข้ามาเติมเต็มหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโครงการเก่าโครงการใหม่ ที่สร้างรายได้รายรับนะครับทั้งตำแหน่งที่ควบกันอะไรก็แล้วแต่นะครับธุรกิจต่างๆที่สร้างผลเปอร์เซ็นต์ผลรายรับส่วนแบ่งโบนัสอะไรเข้ามามากมายนะครับก็เป็นโอกาสการพัฒนารุ่งเรืองในเส้นทางการเงิน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ผู้ที่เป็นชาวราศีตุลนะครับก็มีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนโสดนะครับแต่ก็มีหลาย แบบนะครับบางคนนั้นเป็นโอกาสวาสนาดีนะครับในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยชัยเข้ามานะครับที่ท่านพบกับรักดีๆที่จะพัฒนา ไปสู่เส้นทางของความสัมพันธ์ที่มีความเจริญเติบโตมั่นคงใช้ชีวิตใน อนาคตคู่กันได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นช่วงของการที่จะได้พบกับคู่รักที่จะมาเป็นคู่คอมมิตเมนต์ที่ดีนะครับและก็ความสัมพันธ์นี้เมื่อเริ่มต้นแล้วก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้พัฒนาเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่นะครับที่จะร่วม ครัวเรือนกันได้ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ส่วน บางคนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับแม้จะเป็นช่วงดีๆที่จะเกิดความรักดีๆก็ตามนะครับแต่ท่านก็ต้องพิจารณาพิเคราะห์ด้วยนะครับโดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ใน แดนไกลนะครับหรือ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ไม่ได้พบกันตัวเป็นๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีสภาวะอะไรที่มันแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ด้วยก็ได้นะครับที่บางทีนั้นอาจจะเป็นคนที่เขายังมีเจ้าของนะครับหรือเป็นคนที่ เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้ท่านเป็นตัวเลือก เป็นตัวสำรองอะไรด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะกับการพบคนรักที่อยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะครับให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าแม้น The Lover จะขึ้นมาก็ตามนะครับแต่เป็น The Lover อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้เพียงหนึ่งเดียวนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นรักตัวเลือกก็ได้แล้วก็ถ้าท่านพิจารณาไม่รอบคอบนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ปวดหัวในภายหลังได้ด้วยเช่นกันที่ต้องไปเป็นรองเป็นน้อยอะไรเขานะครับเพราะฉะนั้นให้ ใส่ใจนะครับในการที่จะมีความรักสักทีหนึ่งนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์นี้จะได้รับการดูแลพัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องครับพอเดือดสันขึ้นมานะครับที่จะรักษาสมดุลความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าอย่างลื่นไหลนะครับคำนึงถึงความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์ที่คู่ควร ที่ระหว่างความคนรักจะได้รับกับสิ่งดีๆนะครับมีการเติมเต็มกับความหวานความโรแมนติกสำหรับบางคู่นะครับแม้จะมีสภาวะของความหึงหวงแหนบ้างอะไรในความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามนะครับสำหรับบางคู่ที่อาจจะเข้ามาเป็นอรินะครับในความรักความสัมพันธ์แต่ก็สามารถที่จะปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทิศทางที่ดีนะครับก็ถูกตัดจบปัญหา อะไรที่เข้ามานะครับด้วยความใส่ใจด้วยการมองหน้าเข้าหากันคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับที่คำนึงถึงอนาคตร่วมกันอยู่เสมออย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์แม้นบางคู่จะเป็นภาระหนักในการที่จะดูแลให้ความเติบโต พัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับความรักก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ในความรักความสัมพันธ์บางคู่ในช่วงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับถ้าใครปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีบุตรนะครับบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทาน ผู้ที่เป็นขวัญใจนะครับทายาทคนใหม่ เข้ามาในครัวเรือนได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีตุล ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับและก็มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ